ผมมาเพราะผมอยากมาเอง ผมอยากช่วยดีม
ช่วยได้สิ เพราะตอนนี้คุณคือ CEO มือทองที่นักลงทุนชื่อดังอย่างผมสนใจ
อันนี้ อวยหรืออวดอะครับ
ก็เหมือนเรื่องจริง เรา คุยหัวเราะ ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับ
จะคุยเรื่องอะไรดีอะ
คุณจีถนัดแคลคูลัสไหมครับ
ผมสาย marketing
อ๋อสูตรคูณนี่ท่องเป็นไหมครับ
ได้12เลยไหมล่ะ
เริ่มเลยนะครับ12 1 12 12 2 24 12 3 36 2 4 48
12 5 60 12 6 12
12 7 84
12 8 96 12 12 144
12 12 844
แฟนเธอมี connection ที่ดีนะ แต่วงการเนี้ย มันไม่ง่ายหรอก